โอเคก็รอเพื่อนๆที่อยู่แถวอิสรภาพ23 โอ้คนมาถ่ายรูปข้างบนนี้เต็มเลยครับ วัดอรุณ กลางคืนสวยงามมาก ไฟสวย วันนี้เป็นวันศุกร์ไม่รู้ว่าคนเยอะไหม
สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับพวกเราช่อง allMixedUp Room ครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ผมกับคุณมะลิจะพาเพื่อนๆขี่รถเล่นไปในเมืองครับ โดยวันนี้เราจะข้ามไปยังฝั่งพระนครกันครับ ไปขี่รถเล่นกันในตอนกลางคืนกันครับ โดยเส้นทางที่ผมเลือกใช้ในวันนี้ จะเป็นเส้นทางที่ผ่านถนนอิสรภาพ และก็จะข้ามไปยังฝั่งสะพานพุทธครับ ซึ่งถนนอิสรภาพผมก็นึกขึ้นมาได้ว่าเราอยากจะไปหารุ่นน้องของเราคนหนึ่งครับ ซึ่งไม่ได้เจอกันมานานมากแล้วครับ ซึ่งรุ่นน้องผมคนนี้ตอนนี้เขา เป็นศิลปินโด่งดังมากครับ ซึ่งถ้าบอกไปเพื่อนๆหลายคนก็น่าจะรู้จักดีครับ รุ่นน้องผมคนนี้ก็คือเจ้าเต๋าวง Sweet Mullet นั่นเองครับ ซึ่ง เต๋าเป็นรุ่นน้องของผมที่มหาวิทยาลัยครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็เคยเล่นดนตรีด้วยกันก่อนที่เต๋าจะเป็นศิลปินดัง จนถึงทุกวันนี้นะครับ ตอนนั้นเป็นงานประกวดดนตรี ที่มหาวิทยาลัยจัดครับ เป็นงานช่วงปีใหม่ครับ เต๋ามาช่วยผมเล่นเบสเนื่องจากมือเบสของผมติดภารกิจมาเล่นไม่ได้ในวันนั้นพอดีครับ และหลังจากนั้นเต๋าเองก็ฟอร์มวงใหม่ขึ้นมา ใช้ชื่อวงว่า Sweet Mullet ครับ และเปลี่ยนจากเล่นเบสมาเป็นนักร้องนำครับ และก็เป็นศิลปินดัง ที่มีแฟนๆเพลงตามจนถึงทุกวันนี้ครับ ซึ่งตอนนี้เต๋าเองก็เปิดร้านขายเสื้อเป็นเสื้อวงครับ อยู่ที่แถวถนนอิสรภาพนี่เองครับ ร้านนี้ชื่อว่า area23 ครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าร้านของเต๋ามีเสื้อวง มีสินค้าอะไรขายบ้าง ไปเจอกันที่ร้าน area23 กันครับ นี่ไง เออ เออ พูดถึงลงไปจอดข้างล่างดีกว่านะ นี่ไง ดูไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ เออ
มองไม่เห็นข้างในเลยเห็นปะ
พูดถึงไม่มีคนอยู่ลองเข้าไปดูก็ได้นะ
มองไม่เห็นคนอ่ะ เออ อ๋อนี่ไง เนี่ยเขาอยู่ ถามเขาก็ได้มั้ง
นั่ง
เอ้า
เอ้า เต๋า สวัสดีครับ
นึกว่าไม่อยู่นึกว่าไม่อยู่คือแบบว่า
นึกว่าไม่อยู่
อ๋อ
<laughs> ถ่ายได้ปะเนี่ยถ่ายได้ปะเนี่ย
ถ่ายได้พี่
ถ่ายได้ปะเนี่ยโอ้
อ๋อ นี่คือร้านของเต๋าเองใช่ไหม
ผมหุ้นกับรุ่นน้องแล้วก็รุ่นพี่ด้วยพี่
อ๋อ
ใช่ครับ
เมื่อวานเห็นไปคอนเสิร์ตอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
ถ่ายวิดีโอได้นะ
ถ่ายได้พี่
อ๋อ
ถ่ายได้ถ่ายได้ถ่ายได้
<laughs> แนะนำร้านแนะนำดิแนะนำร้าน
นี่ เต๋า Sweet Mullet ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็น รุ่นน้องเราที่มหาลัยเอง
อันนี้ พี่ต้นนะครับ
<laughs>
ผู้เปลี่ยนชีวิตผมนะครับ
อันนี้คือร้านที่ชื่อ
area23 ครับ
ร้านนี้ก็คือขาย
อ่า ขายอะไรบ้างขายอะไรบ้าง
พวกเสื้อทัวร์อย่างเดียว
เสื้อ ก็ส่วนใหญ่เป็นเสื้อวงนะครับ
เสื้อวง
เสื้อวงแล้วก็จะมีพวกแบบของเล่นบ้างอะไรเงี้ยครับ
เออ
ของเล่นสวีท
เอ อ
มีของเล่นบ้างอะไรเงี้ย
ก็คือ ใครที่ชอบวงอะไรอยากได้วงอะไรลองมาคุยกันได้
ใช่ครับคือ
สั่งให้ได้
สั่งได้ครับถ้าไม่มีในร้านไม่มีสต็อกในร้านก็
อ่า อ่า
สั่งออเดอร์อะไรเงี้ยได้
หรือ ถ้าใครอยู่แถวถนนอิสรภาพ
อิสรภาพ23ครับ
23
ใช่ครับ
ก็แวะเข้ามา
ใช่ครับ
ดูที่ร้านได้ก็มีเสื้อทัวร์แทบทุกวงทุกแนว
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกวงร็อกวงเมทัลนะแล้วก็เผื่ออาจจะมาเจอกับ
มีแผ่นเสียงด้วยเหรอ ศิลปินศิลปิน
เต๋า Sweet Mullet อาจจะได้ขอลายเซ็นเต๋าเองด้วย
<laughs>
วันนี้อยู่พอดีโชคดี
ส่วนใหญ่อยู่เกือบทุกวันครับ
เมื่อวานนี้มีคอนเสิร์ตตอกซินวันไหน
อ๋อ
วันก่อนพี่
วันก่อนใช่ไหมอ๋อ
อ๋อ
ผมอดไป
อุ้ยแบล็คพิง
เอาไม่ได้ไปเหรอทำไมอ่ะ
ไม่ไปครับวันก่อนติดธุระอะไรเงี้
ก็มี
อ๋อ
ยพี่แต่ดูไปแล้วสองรอบไม่เป็นไรพี่
ดูไปแล้วนี่ ช่วงนี้ก็มีทัวร์คอนเสิร์ตอยู่เรื่อยๆก่อนหน้านี้ก็เห็นไประนองมา
มีอยู่บ้างครับเรื่อยๆใช่ครับ
อ่า
ใช่ใช่
แล้วตอนนี้อัลบั้มใหม่เป็นไงบ้าง
เออเอาเป็นเพลงก่อนดีกว่าครับ
<laughs> เออ
จริงจัง
นึกถึงนะตอนที่เล่นที่มหาลัยด้วยกัน
ใช่ครับ
มีหมู
ไม่ได้เจอนาน
ถ้าผมไม่รู้จัก พี่ต้นนี่ผมจะไม่รู้จักพี่โน่เลย
อ๋อ
เออถ้า
ไม่หรอกก็
คนนี้นี่
มันต้องอยู่ที่
ชีวิตเปลี่ยนคนทำชีวิตผมเปลี่ยนเลยอ่ะ
ความสามารถเราอยู่แล้ว
อันนี้จริงๆเลย
มาถึงตรงนี้ได้
ตอนเด็กๆแบบไปเล่น แทนมือเบสพี่
ตอนนั้น เหมือนกับว่ามือเบสมัน
มือเบสวงพี่อ่ะ
ตาเสียวันนั้นพอดี ไม่น่าเชื่อว่าเราเล่นกันซ้อมเช้าตอนเย็นแม่ง เล่นต่อได้เลยอ่ะ
อ่ะ ใช่ครับเอาเลยตอนเย็นก็แบบเอาเลย
เออแม่งโคตรเลยได้ที่สองโห ยอดมาก
อ๋อได้ที่สองใช่ไหมพี่เออผมจำไม่ได้
ได้ที่สองได้ที่สองได้ที่สอง เสียดายนะตอนนั้นถ้าเป็นตอนนี้แม่งคงมีวิดีโออะไรให้เราดูกันคงสนุกดีอะ
<laughs> โอ้พี่ตอนนั้นแบบ
นะแม่ง
แค่ใน Facebook พี่ลงรูปถ่ายอะพี่
สมัยโน้นอ่ะ เออ
ผมยังตกใจเลยเออแบบรีบ save เก็บไว้ก่อนเลย
โมแม่งไม่เคยเห็นเลยใช่ไหม
ใช่พี่ผมแบบจำไม่ได้แล้วอะลืมไปแล้วอะ
เสื้อเยอะมาก
สบายดีไหมพี่
สบายดีครับ
เสื้อเยอะมาก
ก็ ตอนนี้ก็ต่างคนก็ต่างแยกย้ายแต่ก็ยังคุยกันอยู่แหละพวก
ครับ
ออยก็ไปทำ ขายมะพร้าวน้ำมันมะพร้าวอะไรแต่เขาก็ยังเก็บแผ่นเสียงเล่นแผ่นเสียงกับพี่ตู่คนหนึ่งอ่ะพี่ตู่ที่ เล่นกีตาร์คน
อืม
ถ้าเห็นหน้าคงจำได้แหละ
ครับ
ที่ตอนนั้นมันก็ มีชั่นให้นะ แล้วตอนหลังก็มาเล่นกีตาร์ ตอนนี้เขายัง ก็จะยังไม่เข้าวงการเขาจะไปทำพวก มิวอะไรเขาอะไร
อ๋อ
ส่วน เดช ที่ว่านั่นแหละก็นะ
อ๋อครับ
ก็ ตอนนั้นก็ยังเป็นไอ้ภูมิใช่ไหมภูมิก็ไม่ได้เล่นอะไรกันแล้วแล้วตอนหลังที่มาได้ลิงก์ที่วงเด็กกายเก่าอ่ะ ที่ลิงก์ที่เป็นเรื่อง กลับก่อนแล้วกันเนี่ยหมุนเลยหมุนกล้องเลย โอเคก็ยังไงเพื่อนๆที่อยู่แถวอิสรภาพ 23 ฟังเพลงชอบ เสื้อวงนะก็มาที่ร้านนี้ Area 23 ของ น้องเต๋า Sweet Mullet ของเรา ก็ยังไงเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวขอตัว ไปหาข้าวกินก่อนเดี๋ยวก็ คุยกับเต๋าสักพักแล้วเดี๋ยวกลับกันแล้วครับ
คนมาถ่ายรูปข้างบนนี่เต็มเลยเนาะ เขาเปิดไฟสวยด้วยอ่ะ คนก็เลยมาถ่ายรูปกัน ในร้านในซอย เพื่อนเราดู นี่ไงใช่ป่ะร้านนี้ป่ะ ชื่อร้านอะไรอ่ะ อ๋อไม่ใช่นี่เหรอ Before Sunset Before Sunset นู่นเหรอ โอ้มืดตื้อเลย อ่ะนี่จอดรถกันตรงนี้เลย นี่จะเป็นท่ามหาราชครับ โอ้ข้างหน้านี่คือพระปรางวัดอรุณ
Before Sunset ต้องเดิน
อย่างสวยเลย นู่นไงอยู่ข้างบนเนี่ย ใช่ป่ะ นี่ร้านที่คุณมารีจะมากิน Before Sunset นี่อยู่ข้างบนนี่เลยครับ แต่ว่าตรงนี้วิวคือ โอ้อย่างแจมเห็นพระปรางวัดอรุณ สวยงามเลยนี่ ข้างหน้านี่ เอาถ่ายด้วยกล้อง 360 น่าจะมืดๆหน่อยนะร้านก็คือต้อง ขึ้นไปบริเวณชั้น2ครับก็ เอาเขาปิดตรงนี้
ไม่ใช่ตรงนู้นเปล่า
อ๋อตรงนู้น <laughs> อ๋อนี่ไง Before Sunset อ้าว สรุปต้องขึ้นทางไหนอ่ะ อ๋อนี่อยู่นี่ ลินี่ต้องถามเขาตรงนี้นี่สั่งออเดอร์ตรงนี้แล้วถามว่าจะขึ้นไปยังไงอ่ะ
นี่
สั่งไอติมตรงนี้ไหม
แล้วขึ้นไปไงลิ
แล้วขึ้นไปข้างบนยังไง อ๋อต้องเดินเข้าไปในร้านอาหารเวลา
อ๋อร้านอาหารนี่อ๋อ
ใช่แต่ว่าต้องสั่งตรง
โอเคต้องสั่งตรงนี้ก่อนแล้วก็เดินเข้าไปตรงร้านอาหารเนาะ โอเค นี่ร้านอยู่ข้างบนที่เห็นนี่ครับ โอ้ตรงนี้วิวดีมากอ่ะนี่ดูดิ ไม่รู้แสงอาจจะมืดนะถ่ายด้วยกล้อง360ตอนคืนเนี่ย เอาปางวัดอรุณเขาเปิดไฟสวยงามมากเลยผมไม่เคยมาเลย แล้วมอเตอร์ไซค์เอาเข้ามาได้นะตรงนี้แนะนำเพื่อนๆนะ มาเที่ยวตรงนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาได้นะ โอเคเดี๋ยวสั่งไอติมก่อนครับ นี่ครับ เรามา กินของหวานต่อ Before Sunset Ice Cream
เมนูนี้เราสั่ง Coconut Affogato Signature Special
มาสั่งตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเดินขึ้นผ่านนี่แล้วก็วิวที่เห็นอยู่ตรงนี้นี่ครับ จะเป็นพระปรางวัดอรุณซึ่ง อยู่ตรงท่าเรือมหาราชนะท่าวัดโพสวยงามมาก เพื่อนๆดูครับ นี่ท่าเรือวัดโพ ธงเรือธงเขียวนี่ สวยงามมากตอนนี้ โชคดีมากเลยฝนไม่ตกครับ นี่ ท่าเรือก็สวยนะเนี่ย ถ้าเราจะมาสั่งไอติมก็สั่งที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าจะเดินขึ้นมาชมวิวก็ นี่ครับ เดินขึ้นแบบนี้เลย นี่ เดินเป็นบันไดลิงขึ้นมา วังล่วงเลย แต่ว่าฉาก ที่ เราเห็นตอนนี้ก็คือนี่เลยครับ โอ้โหพระปรางวัดอรุณจากชั้นบนนี่ วิวค่อนข้างสวยงาม นี่คุณมะลิอยู่นี่ แล้วก็นี่ ปรางวัดอรุณ ตอนกลางคืนสวยงามมาก เปิดไฟสวยเลย ก็มีนักท่องเที่ยวมา ถ่ายรูปเยอะนะ ข้างบนก็ยังมี สามารถขึ้นไปได้ครับ เนี่ยนี่เรานั่งกินไอติม แล้วก็วิวเป็นพระปรางวัดอรุณแบบนี้เลยครับ
เที่ยวพระบรมมหาราชวังไปดู เจ้าหงซอ อ๋อ จะผ่านตรงนี้ไม่ได้ อ้าวเฮ้ยได้ดีว่า วันนี้เป็นวันศุกร์ไม่รู้ว่าคนเยอะหรือเปล่าแต่ว่าถ้าไม่ใช่วันงานเขาไปถ่ายกันแบบ มุมสวยๆได้อยู่นะ ควรจะไปให้สุดทาง เดี๋ยวเราก็ไปอยู่ด้านหลังเจ้าตัวคลาว ก็ น่าจะเห็นมีมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปข้างบนได้แต่ไม่รู้ว่า ขึ้นไปทางไหน อ๋อนี่ไงมีคนเข้าไปเต็มเลยนี่ไงตรงเนี้ย เข้าไปได้เนี่ย เดี๋ยวไปจอดตรงนี้ได้ น่าจะต้อง อ๋อ วันนี้มาดูอีกทีวันที่เขาเปิดไฟเนาะ ตรงนี้เขาไม่เข้าแน่เลยว่ะ สมัยต้องอ้อมมาจากตรงนู้นแน่เลยอ่ะไอ้แต่ว่ามีคนก็เข้ามาดีกว่า เนี่ยตรงนี้มันทางออกไง แต่ไม่รู้ว่ามันย้อนมาหรือเปล่าวะเด็ก แต่ว่ามอไซค์คงไม่น่าห้ามไม่มีคนอยู่ดีกว่า ไม่เป็นไรหรอก มอไซค์วิ่งไปเต็มเลย ไม่มีมุมให้เห็นเลยนะ ดูดิเข้ามาถ่ายด้านข้างตรงนี้ได้มั้งเนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ย
และก่อนที่เราจะกลับบ้านครับ
นี่ไม่ค่อยมีรถ
ผมก็เลยจะพาเพื่อนๆขี่รถเล่นกันมาที่ท้องสนามหลวงครับ เราจะมาชมงาน Kaws Holiday กันอีกครั้งครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ไม่ใช่วันเปิดงานครับ คนจะน้อยมากๆครับ สามารถที่จะเอารถมาถ่ายกันได้ใกล้ๆเลยครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับพวกเราช่อง allMixedUp Room ด้วยครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ